ถ้าเรารู้ว่าถ้าเราทำผิด5ข้อเนี้ย เราจะมีวิบากหรือจะได้รับความทุกข์เราจะทำไหม ลองดูนะ ผลของการกระทำผิด5ข้อเนี้ยถ้าเราไปทำวิบากที่เราต้องรับผลมีอะไรบ้าง 1. การฆ่าสัตว์วิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อ อายุสั้น วิบากอย่างเบานะอายุสั้นโรคภัยไข้เจ็บมาก วิบากอย่างเบา ของการลักทรัพย์เป็นไปเพื่อการสูญเสียเงินทองของตนเอง ข้อ3วิบากอย่างเบาของการประพฤติผิดในกามอธิบายไปแล้วนะประพฤติผิดในกาม วิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อการเสื่อมเป็นไปเพื่อการก่อศัตรูหมู่อาฆาตเวลาเราไปแย่งแฟนเพื่อนมามันก่อศัตรูไหมก่อศัตรูแล้วมันจะเกลียดเรานะ วิบากอย่างเบาของการพูดโกหกจะมีคนใส่ร้ายป้ายสีเราด้วยคำไม่จริง พวกเราเคยโดนใส่ร้ายป้ายสีไหมถ้าที่ตัวเองไม่ได้ทำอ่ะนั่นแหละเพราะเราเคยทำโกหกมานี่วิบากของมัน วิบากอย่างเบาของการดื่มสุรา และของมึนเมาหรือยาเสพติดทุกชนิดที่ทำให้เราเนี่ยเมาแล้วเกิดความประมาท ตัวเนี้ยวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อความวิปลาสหรือความขาดสติจนนำไปสู่การเป็นบ้า ถ้าเรารู้เหตุผลตัวเนี้ยเราจะไม่ทำมันถูกต้องบ้างเราจะพยายามหลีกเลี่ยงมันเพื่อไม่ให้รับผลจากการกระทำนั้น ดังนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าวิบากมันมีใน5ข้อนี้เราต้องพยายามหลีกเลี่ยงมันเนี่ยเรากำลังศึกษาแล้วเราจดจำดังนั้นถ้าเรารู้หลักเกณฑ์หลักการและเป้าหมายได้ว่าเราอ่านหนังสือไปเพื่ออะไร เราจะมีความตั้งใจเช่นเราต้องการอ่านหนังสือเพื่อเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองใหม่เวลาเราอ่านเอามาอ่านเสร็จปุ๊บเราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพราะมันอ่านแล้วมันเอามาเปลี่ยนได้ไง เราอยากรู้เรื่องนี้เราอยากรู้เรื่องนั้นเพราะเราต้องการมีความรู้เรื่องนี้เรื่องนั้นเราก็จะเริ่มต้นในการอ่านมากขึ้นเพราะฉะนั้นทุกคนอยากอ่านหนังสือได้ดีได้มาก ให้พยายามตั้งเป้าหมายว่าอ่านเพื่ออะไร ไม่ต้องให้คนอื่นมายัดเยียดความคิดให้เรานะเราต้องเป็นคนคิดด้วยตัวเองถ้าเราคิดได้เราจะยอมรับการกระทำของตัวเองได้แต่ถ้าคนอื่นมายัดเยียดให้เราแต่เราไม่ชอบเราไม่อยากมันไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้เลยวิธีการสำเร็จเร็วที่สุดดีที่สุดคือเริ่มต้นแก้ไขที่ตัวเราเองเริ่มต้นด้วยการพยายามด้วยตัวเราเองย่อมพบกับการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักคือความตายด้วยกันหมดทุกสิ้นดังนั้นสิ่งที่พระองค์บอกว่าเธอลองไปเคาะหาดูสิมีไหมที่จะไม่ตายมันไม่มีไงดังนั้นในเมื่อพระองค์บอกว่ามันไม่มีแล้วเขาไปเคาะประตูดูมันไม่มีจริงๆจึงเรียกว่าความจริงดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่ได้พูดให้ผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลกแต่พระองค์ทรงพูดตามหลักความจริงของโลกว่าทุกบ้านย่อมมีคนตาย ดังนั้นมันจึงไม่ได้เป็นการโกหก เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันไม่ใช่กุศโลบาย แต่มันคือหลักธรรมคำสอนจริง ๆ เลยว่า ไม่ว่าเราจะไปถามใคร ทุกคนต้องเคยพบเจอกับความพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักทั้งสิ้น แม้เราเป็นเด็กอย่างเงี้ยนะ เราอาจจะยังไม่เคยมีใครในครอบครัวเราเนี่ยสูญเสียชีวิตไปก็จริง แต่ตัวเราเองเคยพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักไหม พวกเราทุกเคยต้องผิดหวัง ต้องมีความผิดหวังในชีวิต ผิดหวังจากเพื่อนอยากได้อะไรแล้วไม่ได้ ผิดหวังจากพ่อแม่ขอแล้วเขาไม่ให้ นี่ก็เรียกว่าความผิดหวังทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งตัวนี้พระเจ้าสอนตามความจริง แล้วให้เราเนี่ยเดินไปพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าไอ้สิ่งแบบเนี้ยมันเป็นความจริงที่มีอยู่ทั้งหมดในโลก ไม่มีใครสามารถหนีพ้นจากเรื่องนี้ได้
ค่ะขอบคุณ